แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่ 236 แท้จริงแล้วผู้หญิงชุดแดงคือเขย่าเธอมักจะเยาะเย้ยอันฉีซีอย่างไร้เหตุผลอยู่เป็นประจำเธอชอบพอเป่ยถังยุ่นอย่างออกหน้าออกตาในวันนี้เธอยืนกรานที่จะนั่งข้างๆเขาเพียงเพื่อแสดงอความเป็นเจ้าของแม้ว่าในดวงตาของเป่ยถังยุ่นจะสะท้อนแต่ภาพหญิงที่อยู่ตรงข้ามเขาอย่างฉีซีก็ตามทำให้ความจงเกลียดจงชังยิ่งแผ่ขยายออกมาจากเคออามากขึ้นอีกในใจของเธอมีเพียงความคิดว่าอันฉีซีเป็นนางจิกจอกเจ้าเหล่าตั้งแต่แรกเห็นนับจนถึงวันนี้ความคิดเธอก็ยังคงไม่เปลี่ยนไปได้เป่ยถังเซียนไปแล้วไม่พอยังจะหลอกล่อเป่ยถังยุ่นอีกคนละ หรือฉันจะไม่ปล่อยให้นางได้อะไรอย่างที่ใจต้องการไปง่ายๆเสียหรอก เจ้าควรละทิ้งความคิดอันเลวร้ายในหัวได้แล้วจู่ๆเสียงเย็นชาก็ดังเข้ามาในหูของเขย่าเป่ยถังยุ่นพูดพลางค่อยๆนั่งลงข้างเธอและกระดกแก้วดื่มอย่างบ้าคลั่งสายตายังคงจับจ้องอันฉีซีเช่นเดิม เช่นนั้นหรือท่านยังหลงไหลหนังจิ้งจอกนั่นอยู่สิถ้าไปคว้านางมาซะสิเขย่ากระแทกเสียงด้วยความโกรธเคือง มีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของหวงซีหยวนว่าเธอไม่ได้เป็นเขย่าอย่างที่ใครๆเห็น แต่เป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์หนานเยเว่เจ้าหญิงที่ดั้นด้นเดินทางข้ามประเทศหลายพันไมล์เพื่อชายที่เธอรักแม้ว่าเขาจะไม่ได้รักเธอเลยก็ตามจนพี่ชายต่างแม่ของเธอเหยียดหยามดูถูกกระทั่งถึงวันที่เธอทนไม่ได้อีกต่อไปเขย่าวางขวดไวน์ในมือบนโต๊ะอย่างไร้สติเหล้าใสกระเซ็นไปทั่วจนกลิ่นองุ่นตลับอวนในอากาศไม่อาจจางหายเหมือนดั่งปมในใจของเธอที่พันกันอยู่อย่างยุ่งเหยิง เป่ยถังยุ่นผู้เสียดแทงดึงสติเธอเขย่าจำตัวตนเจ้าไว้ให้ดีความเงียบเข้ามาแทนที่สีหน้าของเขย่าเปลี่ยนไปน้ำเอ่อล้นในตาแต่เธอไม่กล้าที่จะปล่อยให้มันทะลักออกมาและแม้ว่าหัวใจเธอจะคับข้องจนแทบจะระเบิดเธอก็ทำได้เพียงเก็บมันไว้เงยหน้าขึ้นอย่างเย่อหยิ่งเพราะอยู่ต่อหน้าจักรพรรดิ น้องสาวคนนี้ไม่สุภาพเองได้โปรดอย่าตำหนิข้าเลย เป่ยถังยุ่นหายใจฟึดฟัดและหันมองทางอื่นอยากไม่สนใจ ทูตผู้มีชัยชนะแห่งตะวันตก จะนำนักรบทั้ง10ไปพบราชาชายวัยกลางคนรูปร่างสูงโปร่งสวมเสื้อผ้าคล้ายชาวมองโกเลียพูดขึ้นเสียงดังก่อนจะโค้งคำนับเคารพ ทั้งเป่ยเหอและซีหญิงต่างเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมกันทางอำนาจทหาร ทำให้การเคารพระหว่างกันไร้ซึ่งการคุกเข่าก้มหน้าต่ำจักรพรรดิตอบกลับอย่างใจกว้างโอ้ทูตจากซีหญิงหรือไม่จำเป็นต้องสุภาพเช่นนั้น ผู้ได้รับเชิญมาที่นี่ย่อมเป็นแขกของเราเชิญนั่งลงเถิด จักรพรรดิเว้นช่องว่างบทสนทนาก่อนจะกล่าวขึ้นอีกครั้งประเทศของเราสองเป็นเพื่อนบ้านและมีมิตรภาพที่ดีต่อกันข้าดีใจยิ่งที่พวกท่านมาเยี่ยมเยือน เช่นนั้นจะไม่มีความบันเทิงอย่างการแข่งขันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อันฉีซีนึกกลอกตาอยู่ในใจเขาก็รู้ดีว่าคนเหล่านั้นเก่งศิลปะการต่อสู้แค่ไหนยังจะให้เป่ยถังเซียนแลกชีวิตเสี่ยงเธอรู้สึกกังวลขึ้นมาจึงหันไปกระซิบข้างหูเป่ยถังเซียนเป่ยเป่ยท่านไม่เข้าแข่งขันแล้วจะได้ไหม ใบหน้าของเป่ยเป่ยมืดมนลง เขาไม่เชื่อในตัวข้าหรือ อันฉีซีกระพริบตาถี่เธอเพิ่มความหวานลงในน้ำเสียงไม่เลยจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงเล่าตระกูลเป่ยเป่ยของข้าแข็งแกร่งที่สุดจนไม่มีเหตุให้แต้งเปรียบเทียบเลยชีซีตอบกลับแม้ในใจของเธอจะตรงกันข้ามคนเหล่านั้นออกจะดูร้ายเผลอๆอาจจะป่าเถื่อนกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าพวกเขาคิดหักหลังเป่ยเป่ยขึ้นมาแต่เธอก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ เพราะแม้ว่าเป่ยถังเซียนจะไม่ได้ทำเพื่อเธอเขาก็ต้องทำเพื่อราชวงศ์อย่างไม่อาจเลี่ยงได้อยู่ดี เป่ยถังเซียนสังเกตเห็นใบหน้าประหม่าของชีซีเขาพูดปลอบใจเธออย่าคิดกังวลอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าสิเขาฮัมเพลงราวคนอารมณ์ดีเบา ฮ่าฮ่า ข้าจะปฏิบัติตามพระประสงค์ของฟาบาททูตของซีหญิงกล่าวขึ้นพร้อมกำหมัดแน่นแสงวูบวาบปรากฏในดวงตาเขามองย้อนกลับไปยังผู้หญิงที่ดูลึกลับภายใต้หน้ากากและรอยยิ้มแปลกๆจึงยกขึ้นที่มุมปาก เอาล่ะ เช่นนั้นนำรางวัลของทั้งสองประเทศมาแสดงกันเถอะจักรพรรดิพูดอย่างยินดี ผู้รักษาความปลอดภัยนับ20คนถือถาดที่ปูด้วยผ้าสีแดงและวางลงบนโต๊ะทูตฝ่ายซีหญิงได้สั่งคนนำถาดที่ปูด้วยผ้าสีม่วงมาวางตามเช่นกัน เวลานี้รางวัลของสองประเทศถูกสำแดงแล้วมีแรงจูงใจกันแล้วสินะฮ่าฮ่างั้นมาเริ่มกันเลยทันทีที่สิ้นเสียงจักรพรรดิบรรดาผู้คนถึง40ชีวิตต่างส่งเสียงโห่ร้องพร้อมถอดผ้าคลุมออกแสงสีทองสอดประสานส่งประกายแวววาวสะท้อนตรงถึงเพดานห้องโถง บทที่237โอ้พระเจ้านั่นมันลูกมังกรจากทะเลลึกพันปี อานั่นเลือดมังกัน ซีหญิงเอาเหล็กหักมาเดิมพันเหรอนี่รัฐมนตรีพูดขึ้นเสียงดัง ผู้คนต่างตกตะลึงกับของรางวัลเช่นมังกรที่อยู่ตรงหน้าพวกเขารางวัลของเป่ยเหอนั้นช่างงดงามเป็นความตระการตาล้วนแต่เป็นของหายากขณะที่รางวัลจากประเทศซีหญิงดูเรียบๆหาได้ทั่วไปแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครคิดจะดูถูกรางวัลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะการเผชิญหน้ากันของทั้งสองประเทศคือการต่อสู้อย่างเลือดเย็นสิ่งที่ควรจะตระหนักไว้เป็นความแข็งแกร่งและคลังทรัพย์ที่มี ชีซีไม่ได้สนใจของอะไรเลยนอกจากกล่องดำขนาดเล็กที่บรรจุลูกปัดขนาดเท่ากำปั้นมันไม่มีความพิเศษอยู่บนนั้นแต่เธอกลับสะดุดตาและถูกดึงดูดอย่างบอกไม่ถูกเพราะเธอรู้สึกคุ้นเคยมากราวกับว่ามีบางอย่างอยู่ในนั้นเธอได้ยินเสียงคลื่นทะเลน้ำไหลเจิ่งนองจนหัวใจเธอวิ่งเต้นขึ้นลงอย่างไม่เป็นจังหวะไม่เหมือนคนอื่นๆที่มองว่ามันเป็นเพียงไข่มุกเม็ดใหญ่ธรรมดาเป่ยถังเซียนเหลือบมองลูกปัดนั้นดวงตาของเขาเปล่งประกาย แต่ไร้คำพูดชื่นชมใดๆทันทีที่ผู้แข่งขันเห็นรางวัลพวกเขาก็กระเฮี้ยนกระหายกันมากขึ้นเพราะการแข่งขันมีเพียง10รายการจากรางวัล20คู่หมายความว่ามีคน10คนเท่านั้นที่จะได้รางวัลไปศึกระหว่างซีหญิง และเป่ยเหอได้เริ่มขึ้นแล้ว นายพลต่อสู้กับชายผู้แข็งแกร่งจากซีหญิงทั้งสองใช้ความดุร้ายเข้าประชันกันแม้ว่าศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาจะไม่ได้สูงมากนัก แต่แม่ทัพเป่ยเหอก็ก้าวเริ่มได้ดี ฮ่าฮ่านักรบในประเทศของท่านไม่ธรรมดาจริงๆจักรพรรดิปรบมือหัวเราะรางวัลถัดไปจากประเทศเราคือตงจู่ไข่มุกตะวันออกแห่งท้องทะเลลึกและข้าเชื่อว่าทุกคนรู้ถึงความมหัศจรรย์ของมัน ทูตซีหญิงตอบกลับทันควันข้าสงสัยนักองค์จักรพรรดิ ในประเทศของท่านพอจะมีนักรบที่ควรแก่ตงจู่บ้างหรือไม่ทันทีที่เขาพูดจบผู้คนในราชวงศ์เป่ยเหอก็เงียบลงราวว่าไม่ได้ยินเขาทันใดนั้นเป่ยถังเซียนเป่ยถังหยุนและเป่ยถังลี่ต่างยืนขึ้นพร้อมกันจนทำให้ทุกสายตาตกตะลึงเจ้าชายทั้งสามต้องการรางวัลนี้จริงหรือ ข้า ราชาแห่งหยกหลิกหลงคิดว่าจะไม่เข้าสู้ก่อนเวลาหนึ่งจะผ่านพ้นแต่คราวนี้เปลี่ยนไปเป่ยถังเซียนส่งสัญญาณต้องการสู้รบผ่านน้ำเสียงหนักแน่น เป่ยถังลี่มองเป่ยถังเซียนตาไม่กระพริบเดิมทีเขาไม่คิดว่าจะมีใครชอบใจตงจูที่ดูเป็นไข่มุกธรรมดานั้นเลยเขาเองก็เช่นกันหากเขาลุกขึ้นประกาศสู้คงน่าอับอาย แต่ตอนนี้เป่ยถังเซียนกลับทำในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึง ฮ่าฮ่าเจ้าชายทั้งสามชอบตงจูกันหมดเลยเหรอโอข้าอยากพูดอย่างหนึ่งแม้ว่าตงจูที่เห็นนี้จะดูไม่มีราคาอะไรมากนัก แต่มันก็เหลืออยู่เพียงคู่เดียวเท่านั้น เพราะอีกคู่หายไปแล้วล่ะ เจ้าชายทั้งสององค์ที่เหลือคงต้องคิดให้รอบคอบเพราะตงจูมีอยู่ที่นี่เพียงที่เดียวแล้วเท่านั้นคำพูดของทูตซีหญิงเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยและเย่อหยิ่ง เป่ยถังเซียนเพ่งตรงไปที่เป่ยถังยุ่นด้วยสายตาเฉียบคมก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเป่ยยุ่นข้าไม่ขอรบกวนเจ้าในการแข่งขันเล็กๆรอบนี้ให้เป็นข้าเองเป่ยถังเซียนปิดโอกาสที่จะให้เป่ยถังยุ่นได้พูดเขาเชิดหน้าและเดินไปยังศูนย์กลางสนามแข่งในชั่วพริบตาเดียว ใบหน้าของเป่ยถังยุ่นซีดลงอย่างเห็นได้ชัดมีเพียงรอยยิ้มจางๆที่ยังคงสู้กับผู้คนตรงหน้าเขาทำอะไรไม่ถูกต้องพยายามฝืนความอึดอัดภายในแต่ทันทีที่เขาพยักหน้าและนั่งลงเส้นเลือดในมือที่กำอยู่คล้ายจะโป่งแตกออกมาเขาไม่สนใจความแข็งแกร่งของเป่ยถังเซียนเขาสนใจแต่เพียงมุกนั่นเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่อันชีซีจ้องมองเหมือนว่าเธอจะอยากครอบครองมัน และเขาอยากจะเป็นคนนำมันมาให้เธอเองกับมือแต่เป่ยถังเซียนไอเจ้าเวรนั่น การปรากฏตัวของเป่ยถังเซียนทำให้ผู้คนฝั่งซีหญิงรู้สึกกังวลพวกเขาได้ยินชื่อเสียงที่ดังกระหึ่มและการข่มขี่อันน่ากลัวไม่มีใครเข้าใจเหตุผลว่าทำไมเป่ยถังเซียนต้องการตงจูมากเช่นนั้นอะไรกันทำให้เขายืนหยัดเพื่อไข่มุกไม่กี่เม็ด เอ้าเหตุใดล่าถอยกันไปเช่นนั้นเป่ยถังเซียนตอบกลับอย่างเย็นชา นักรบซีหญิงที่หน้าเฟิ้มไปด้วยหนวดเคราลูบคางไปมาเขามองดูเป่ยถังเซียนในความเงียบงันครู่หนึ่งและตะโกนเสียงดังเขลายิ่งนักให้ข้าได้เผชิญหน้ากับเจ้าเขาพูดพลางโบกหมัดใส่เป่ยถังเซียนอย่างเสือหิวเนื้อหมัดนั้นทรงพลังราวกับจะตอกภูเขาน้ำแข็งให้ทลายลงได้ อันฉีซีเกือบจะลุกขึ้นกระโดดไปช่วยเขาแต่เธอทำได้เพียงคว้าผ้ามุมโต๊ะมาบีบแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูดที่หลังมือม่านตาเธอขยายกว้างจ้องมองเป่ยถังเซียนอย่างไม่ลดละ เป่ยถังเซียนยังคงยืนนิ่งอย่างวงบะแม้ใบหน้าของเขาจะอยู่ห่างจากกำหมัดเพียงคืบเดียวเท่านั้นไม่นานเขาก็ขยับและเตะฉาดเข้าที่หน้าท้องคนตรงหน้าแรงนั้นหนักแน่นแนบเนื้อจนไร้เสียง บทที่ 238 ชายร่างใหญ่กระเด็นตัวลอยไปอยู่ด้านหลังเขาส่งเสียงร้องครวญครางก่อนที่ร่างจะกระแทกลงบนพื้นกระจกสว่างเสียงดังหนักและผู้คนรอบๆอ้าปากตะลึงงัน การเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวครั้งเดียวเท่านั้น โอ้เก่งมากอันฉีซีไม่อาจปิดบังความตื่นเต้นในตัวเธอได้เธอตะโกนเชียร์สุดเสียง ช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดกลายเป็นช่วงเวลาแห่งชนะดวงตาของฉีซีเต็มไปด้วยความชื่นชมขณะที่เป่ยถังยุ่งมองเธออย่างมืดมนและเขย่าเองก็ตกอยู่ในความขมขื่น เป่ยถังเซียนหันหลังกลับมาช้าๆเขาเดินไปที่รางวัลหยิบมันขึ้นมาและเดินจากไปไม่มีใครมองเห็นมุมปากเล็กๆที่เขายกขึ้นให้ฉีซี นี่ล่ะคำพูดสั้นๆดูไร้ใจความแต่เต็มไปด้วยความรักเป่ยถังเซียนยื่นกล่องให้ฉีซีเธออ้าปากมองเขาอย่างประหลาดใจดวงตาโค้งตามเสียงหัวเราะ เธอหยิบกล่องขึ้นมองดูไปมาอย่างระแวดระวัง ขอบคุณนะ ปรากฏว่าเป่ยถังเซียนเข้าทำสงครามเพราะเขาจะเอาเม็ดไข่มุกให้เธอ ข้าไม่อยากได้ยินคำว่าขอบคุณบอกข้าสิบอกข้าว่าเจ้าชอบไหมเป่ยถังเซียนก้มหน้าเข้าใกล้ฉีซีราวกับไม่มีใครอยู่รอบๆชอบข้าชอบอันฉีซีตอบอย่างเอียงอาย เจ้าชอบอะไรหรือชอบใครบ้างหรือ เป่ยเซียนถามหยอกล้อ ก็ต้องชอบท่านสิฉีซีโพล่งขึ้นเป่ยเซียนหัวเราะอย่างพอใจข้างหูเธอ ข้าละอยากจะจูบเจ้าเดี๋ยวนี้เลยจริงๆเสียงของเป่ยเซียนดังก้องข้างฉีซีเธอรู้สึกเหมือนร่างกายจะเกร็งแข็งขึ้นข้าจะรอจนกว่าเราจะถึงบ้านและร่างกายของเธอก็เกร็งแข็งกว่าเดิมเมื่อเป่ยเซียนกล่าวถ้อยคำหวานหูอีกครั้ง ทั้งสองสนทนากันไปมาเหมือนว่าสายตาทั้งหมดที่จับจ้องอยู่ไม่มีความหมายจนรัฐมนตรีเป่ยเหิดไม่ได้ที่จะคำรามหึ่มๆในลำคอบ้าไปแล้วจริงๆเจ้าชายภูเขาน้ำแข็งได้ละลายไปแล้ว และการแข่งขันครั้งถัดไปก็เริ่มขึ้นผลคะแนนออกมาเหมือนกันทั้งสองฝ่ายสลับกันแพ้ชนะแต่ผลสุดท้ายหยุดนิ่งอยู่ที่ราชวงศ์เป่ยเหอเป็นฝ่ายนำชัยนำไปด้วยการชนะ6ใน10ครั้งความมั่นใจบนใบหน้าของทูตซีหญิงหายไปอาณาจักรที่ปกครองโดยฝ่าบาทนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสามารถข้าพระองค์ประทับใจยิ่งแต่ข้ามีสมบัติหนึ่งที่จะใช้ต่อรองกับผู้มีพรสวรรค์ในประเทศของท่าน ขอกล่าวว่าการเดิมพันในครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่สูงขึ้นจากเดิมมากอยู่ที่ฝ่าบาทจะประสงค์แววตาของทูตซีหญิงฉายความกระหายเลือด และความพึงใจ จักรพรรดิรู้ดีว่าการมาเยือนของอีกฝ่ายคือต้องการยึดดินแดงซึ่งเขาไม่มีทางยอมแต่เวลานี้เขาต้องถอนหายใจเขาให้โหรทำนายเมื่อครั้งก่อนและเชื่อตามหลักนั้นว่าตัวเองไม่อาจมีชีวิตอยู่ถึง70ปีแต่ก็อาจมีจุดเปลี่ยนที่จะทลายชะตาของเขาลง เช่นนั้นหรือให้ข้าได้เห็นมันจักรพรรดิครุ่นคิดก่อนจะกล่าวจึ้น ฮ่าฮ่าเอาสิท่านทูตซีหญิงหัวเราะร่าทันใดนั้นชายร่างกำยำดูโหดเหี้ยมต่างขนของขนาดสูงใหญ่คลุมด้วยผ้าสีแดงเช่นเคยก้าวข้ามผ่านประตูมา เมื่อสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้นั้นปรากฏขึ้นดวงตาของผู้คนต่างกระตือรือร้นราวจะระเบิดออกมาด้วยความบ้าคลั่งแม้กระทั่งฉีซีเอง วัตถุลึกลับปล่อยคลื่นลมหายใจแห่งชีวิตอย่างต่อเนื่องสาดซัดเหมือนมหาสมุทรที่ไม่เคยหลับไหลไม่มีใครไม่รู้ว่ามันคืออะไร บทที่ 239 ใบหน้าของเป่ยถังเซียนเต็มไปด้วยความตึงเครียดกว่าที่เคยเพราะยิ่งมูลค่าของสิ่งนี้สูงเท่าไรเงื่อนไขที่ทูตซีหญิงเสนอก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นเขารู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะพบหยกทะเลลึกชิ้นที่3ได้จากหอคอยหลิงหลงมันเป็นความท้าทายที่นักรบทั่วโลก ควานหากันอย่างบ้าคลั่ง ความตื่นตระหนกในใจของชีซีเต้นขึ้นสายตาชัดจ้าสว่างใสของเธอเกิดพร่ามัวหวาดกลัวจนกลายเป็นความโกรธมหันโกรธพอที่จะแผดเผานักรบแข็งแกร่งทั้งหลายนั้นได้เธอบีบเขาวดวายในมือแรงขึ้นจ้องมองไปยังสมบัติที่เธอรู้สึกคุ้นเคยราวกับความคุ้นเคยนี้หายไปนานจนแทบจะหาไม่เจออีกแล้วเลือดเดือดพล่านอย่างอธิบายไม่ถูกเธอรู้เพียงว่าในตอนนี้เธอโกรธมากจนอยากจะฆ่าใครสักคนให้ตาย เมื่อสมบัติหล่นลงตรงหน้าจักรพรรดิเปลือกตาของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงความสับสนในใจวกไปเวียนมาข้าไม่รู้ว่ามันเป็นสมบัติชนิดใดหรอกหนา ฮ่าฮ่าข้าเชื่อว่าฝ่าบาทต้องรู้แน่ขอรับชาติซีหญิงมีสมบัติล้ำค่าอยู่สองอย่างหนึ่งในนั้นคือสัตว์ผู้พิทักษ์หรือเหมันขานเหตุที่เสือตัวนี้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพราะมันมีอายุขัยยาวนานและดุร้ายเกินกว่าราชสีห์ตัวใดจะเปรียบคงกระพันและกล้าหาญในสนามรบปกป้องราชวงศ์ได้นานกว่า3ชั่วอายุคนแต่เหมันขานมีห่วงโซ่ที่ต่ำเหล่าลูกเสือที่กำเนิดมา จำต้องอยู่ให้รอดภายใต้สภาวะเลวร้ายเป็นเวลานานนับ6ปีนักรบทั่วโลกหวังว่าจะได้มันมาครอง ข้าพูดได้เพียงว่าเครื่องรางนี้หายากยิ่งกว่าเข็มในสมุดเสียอีก นี่เป็นเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าโจมตีอาณาจักรซีหญิงมันเกี่ยวข้องกับเหมันขานโตเต็มวัยทั้งสองตัวนี้ที่พวกเขามีทูตซีหญิงพูดต่ออีกครั้งและการที่มันหายากยิ่งเช่นนี้ทำให้ปัจจุบันประเทศของเราไม่มีลูกเสือแล้ว มันจึงยิ่งมีค่าอย่างอนันต์ คนต่างตกตะลึงราวกับเขากำลังพูดนิทานหลอกเด็กเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ราชวงศ์ซีหญิงจะปล่อยให้ห่วงโซ่ของเสือเหมันนี้หายไป สำหรับสมบัติชิ้นที่สองของประเทศเราแน่นอน มันเป็นหอคอยหยกหลิงหลงทะเลลึกหมื่นปีแววตาทูตซีหญิงเปลี่ยนไปอีกครั้งเป็นความภาคภูมิใจอย่างหาไม่ได้เข้ามาแทนที่ หอคอยหยกหลิงหลงอย่างลึกลงทะเลในทุกปีลือกันว่าเป็นขุมแห่งอัญมณีที่มโหวานปกป้องอยู่สามารถยืดอายุขัยคนให้ยาวขึ้นได้เป็นความจริงที่มีข้อพิสูจน์กษัตริย์ทุกยุคในซีหญิงเป็นจักรพรรดิที่มีอายุยืนยาวอายุเฉลี่ยของพวกเขาไม่ต่ำกว่า80ปีมีพลังแข็งแกร่งเกินจะเชื่อแค่เพียงเงื่อนไขเดียวที่กล่าวมานี้ก็ทำให้ผู้คนทั้งโลกแทบจะกระอักอยากได้มันมาครอบครองทั้งมันยังมีกลิ่นอายที่แข็งแกร่งช่วยทำให้ทักษะของนักรบเพิ่มขึ้นเร็วถึง3เท่า ทูตซีหญิงยิ้มหยิ่มทุกคนในโลกรู้ดีว่าสมบัติชิ้นนี้เป็นของราชวงศ์ซีหญิงเท่านั้นฝ่าบาทจักรพรรดิของเราประสงค์ที่จะแบ่งปันความล้ำค่าของเจดีย์หลิงหลงแห่งนี้แก่ราชวงศ์เป่ยเหอในวิธีที่พิเศษ ฝ่ายรัฐมนตรีได้ยินคำพูดของทูตซีหญิงทั้งหมดแต่พวกเขาไร้คำโต้ตอบมีเพียงปฏิกิริยาของคนในห้องโถงต่างตื่นเต้นพูดคุยกันอย่างอลหม่านปั่นป่วนชีซีกำขวดไวน์ในมือแน่นจนมันแทบจะแตกเป็นเสียงๆไม่มีใครสังเกตเห็นเธอเลยนอกเสียจากทูตซีหญิงแม้ระยะห่างจะไกลกันมากโขเขาก็ยังคงจับจ้องเธอได้ภายใต้แสงไฟแต่แล้วเขาก็ต้องลดสายตาต่ำลงเพราะเป่ยถังเซียนเองก็จ้องมองเขาอยู่เขาหวาดหวั่นศิลปะการต่อสู้ของเป่ยถังเซียนยิ่งกว่าสิ่งใดเพียงแค่มองหน้าก็ทำให้ถุงน้ำดีในร่างกายสั่นสะท้าน บทที่240แม้จักรพรรดิจะรู้สึกหนักใจแต่เขาก็ใช้รอยยิ้มบนใบหน้าเข้าสู้วิธีพิเศษที่เจ้าว่าคืออะไรหรือ ก็ยังคงเป็นการแข่งขันขอรับเราชาวซีหญิงจะเลือกคนจากประเทศของฝ่าบาท หากเราแพ้หอคอยหยกทะเลลึกที่งดงามนี้จะเป็นรางวัล แต่หากประเทศของฝ่าบาทแพ้พอจะมีรางวัลที่มอบให้ประเทศเราอย่างสมกันหรือไม่ขอรับทูตซีหญิงตบคำทิ้งท้าย เพื่อบอกความตั้งใจแท้จริงของเขา ผู้คนตกอยู่ในความเงียบความตื่นโลดเนื้อเต้นกลายหายไปโอ้ ชาวซีหญิงช่างฉลาดแกมโกงนักพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกันเพื่อที่จะนำสิ่งล้ำค่าท้าทายสวรรค์ออกมาสายตานับร้อยคู่จับจ้องไปยังพระพักตร์ของจักรพรรดิอย่างระแวดระวังเพราะพวกเขาต่างรู้ดีว่าจักรพรรดิอยากที่จะใช้สมรรถนะของหอคอยนั้นในการยืดอายุตัวเองเขาใช้เวลานิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะเชิดหน้าขึ้นและพูดอย่างไม่แยแส เอาซิเปิดผ้าคลุมออกให้ข้าดูทีสมบัติประจำชาติของเจ้ามีค่าเพียงใดกันใบหน้าของผู้คนเปลี่ยนไปอีกครั้งเพราะคำตอบของจักรพรรดิราวเป็นการยินยอมจำนนเข้าแข่งขันในครั้งนี้ เปิดเลยทูตซีหญิงตะโกน ชายกำยำสี่คนยกผ้าคลุมสีแดงใหญ่มันพัดสะบัดขึ้นจนเหมือนเพดานห้องโถงถูกย้อมด้วยเลือดทันใดนั้นแสงสีขาวนวลปะปนด้วยสีเงินก็ปรากฏขึ้นในห้องโถงลมหายใจแรงกล้าของสิ่งมีชีวิตประจำท้องมหาสมุทรยิ่งรุนแรงขึ้น โอเสียงอุทานของผู้คนเริ่มดังขึ้นนักรบบางคนเริ่มสูดลมหายใจเข้าลึกและแรง สมบัตินั่นล้ำค่าล้ำค่าที่สุดในโลกจริงๆสายตาจักรพรรดิเริ่มรีลงเขาซ่อนความกระหายไว้ภายในไม่ยอมให้มันพรั่งพรูออกมา ก่อนจะโบกมือและพูดขึ้นแต่จู่ๆก็มีเสียงดุด่าของเด็กหญิงตัวเล็กๆชีซีกำลังจะทำอะไรกัน เพราะทันทีที่ผ้าสีแดงถูกสะบัดออกเธอก็ไม่อาจระงับความโกรธในใจได้อีกต่อไปนอกจากนั้นอารมณ์ของเธอยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและน่าเห็นใจจนเธอแยกไม่ออกว่าเธอรู้สึกอะไรอยู่รู้เพียงว่าเมื่อได้เห็นรูปปั้นจากใต้ท้องทะเลนั้นสัมผัสเหล่านั้นก็ถูกดึงออกมา ชุดยาวสีม่วงกระพือขึ้นอย่างรวดเร็วสารเลวนัก กล้าดียังไงที่ทรยศเขาห้องโถงที่มีชีวิตชีวาตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งด้วยคำพูดไร้เหตุผลของอันฉีซี ไม่มีใครรู้ว่าเธอหมายถึงอะไร ดวงตานับไม่ถ้วนมองไปที่เธออย่างประหลาดใจแต่แล้วแววตาที่ดุดันราวกับจะคำรามออกมาแทนปากได้ก็เปล่งประกายอ้ากว้างขึ้น เมื่อดวงตาของเธอประชันเข้ากับดวงตาหนึ่งเหมือนกับเห็นผียังไงอย่างนั้น หญิงสาวภายใต้หน้ากากค่อยๆลูบไล้ข้อมือซ้ายของเธอแผลเป็นอันน่าสยดสยองนั้นเตือนเธออยู่เสมอความเกลียดชังความอับอายและโศกเศร้าเหตุเพราะชายผู้สูงศักดิ์ที่อยู่ตรงหน้าเธอที่อยู่ข้างๆอันฉีซี อันฉีซีพร้อมแล้วหรือยัง ข้ามาที่นี่เพื่อขอชีวิตข้าคืนจากเจ้า คำพึมพำในใจของเธอเต็มไปด้วยความรังเกียจเบียดแค้นเธอกระพริบตาเบาๆเหมือนคนตกอยู่ในภวังค์ ทูตจากซีหญิงตะคอกขึ้นดังหญิงสูงศักดิ์ผู้นี้ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดอะไร แต่ท่านตำหนิผู้มาเยี่ยมเยือนอย่างเป็นมิตรไร้มารยาทยิ่งนัก สิ้นเสียงของทูตจักรพรรดิหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดเขาจ้องมองไปที่เป่ยถังเซียนที่ยังคงนั่งเฉยโอ้หลานชายชักจะตามใจอันฉีซีมากเกินไปแล้วแต่เป่ยถังเซียนรู้ใจฉีซีดีว่าเธอทำไปเพราะอะไร ส่วนอันฉีซีไม่ได้รู้สึกกลัวหรือกังวลใดๆเธอพูดด้วยความเย็นชาตำหนิข้าหรือเจ้าเองก็เป็นเพียงทูตตัวน้อยริอาจล้อเล่นกับราชวงศ์เป่ยเหอของข้ากล้าหาญเสียจริงนะว่าแต่ท่านมีสิทธิ์จะตำหนิข้าด้วยอย่างนั้นสิผู้ไม่คิดเคารพประเทศข้าตำหนิคนในประเทศข้า ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ